สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ด้านหน้าโครงการนะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงการกันนะครับ โครงการนี้นะครับได้ทำถนนหน้ากว้างไว้ถึง8 เมตร8 เมตรเลยนะครับรถสามารถที่จะวิ่งเข้าแล้วก็สวนทางกันได้ง่ายมากเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกันนะครับในเพจที่ดินเมืองเพชรบุรีวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมที่ดินสวยอีกหนึ่งแปลงครับ เป็นที่ดินทำเลทองจัดสรรแบ่งล็อกไว้เรียบร้อยนะครับตั้งอยู่ตำบลเขาใหญ่อำเภอเขาใหญ่จังหวัดเพชรบุรีครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีขนาด100 ตารางวานะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทต่อตารางวานะครับตั้งอยู่ตำบลเขาใหญ่ครับอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี สำหรับการเดินทางเราสามารถเดินทางได้จากกรุงเทพนะครับ มาที่ตรงแปลงที่ดินนี้นะครับเดินทางมาจากกรุงเทพใช้เวลาเดินทางเพียง1ชั่วโมงกับอีก40นาทีเท่านั้นถ้าเดินทางมาจากหัวหินนะครับก็ใช้เวลาเพียง40นาทีเท่านั้นที่ดินแปลงนี้นะครับได้มีการจัดสรรแบ่งล็อกเอาไว้แล้วนะครับ เป็นเนื้อที่100ตารางวาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาท 5,000 บาทจริงๆนะครับ เดินทางนะครับการเดินทางไปทะเลเนี่ยใช้เวลาเพียง20นาที เดินทางไปตัวอำเภอ ชะอำนะครับใช้เวลาเพียง20นาทีเช่นกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ห่างถนนเพชรเกษมเพียง800เมตรเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าโครงการกันก่อนครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ ตามผมมาเลยครับ ส่วนถนนด้านหน้าโครงการนะครับจะเป็นถนนดำนะครับซึ่งชาวบ้านใช้สัญจรเป็นถนนสายหลักการเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ พอเราวิ่งตรงจากถนนดำไปนะครับเราก็จะไปเจอถนนคันคลองก่อนแล้ววิ่งตรงต่อไปก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้เนี่ยได้ทำการแบ่งล็อกจัดสรรไว้เรียบร้อยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับได้ทำการรังวัดเรียบร้อยและแบ่งพื้นที่เป็น100ตารางวา100ตารางวานะครับโดยที่ว่าเราก็จะทำเสาไว้เพื่อเป็นหลักเขตในแต่ละแปลงนะครับจากเสาต้นนี้นะครับสังเกตธงสีขาวนะครับขนาดความยาวจะไปชนกับธงสีน้ำเงินนะครับขนาดด้านข้างที่ติดถนนเนี่ย เราก็จะมีหลักเขตไว้ให้ชัดเจนนะครับซึ่งทำหลักหมุดไว้ และสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากเพื่อนๆไว้นะครับหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าชมสถานที่นะครับชมสถานที่จริงสามารถโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0918069649 เบอร์น้องกวินครับและอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0912721339 เบอร์คุณโน้ตครับโทรเข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาได้ตลอดเลย และสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ที่ดินเมืองเพชรบุรีด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดที่ดินสวยราคาเบาทำเลทองแบบนี้ครับ